ห้องเรียนออนไลน์ by ครูฟิลภัทรดนัย อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามคุณครูฟิลด้วยนะครับ
สวัสดีครับนักเรียนรวมทั้งผู้ปกครองนักเรียนที่รับชมอยู่ทางบ้านนะครับ วันนี้เราเข้าสู่ตอนที่ 3 กับการเรียนสังคมออนไลน์ ในเรื่องของปฏิสัมพันธ์ระหว่างสิ่งแวดล้อมทางกายภาพ กับลักษณะกิจกรรมทางเศรษฐกิจและสังคม กับคุณครูฟิลภัทรดนัยใจกล้านะครับ เมื่อ2ตอนที่แล้วนะครับ เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับลักษณะทางกายภาพของประเทศไทยในภูมิภาคต่างๆ ไปแล้วนะครับ วันนี้เราจะได้เรียนรู้ว่าในแต่ละภูมิภาคมีกิจกรรมทางสังคม กิจกรรมทางเศรษฐกิจอะไรบ้างนะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะเริ่มต้นกับการเรียนนั้น ให้นักเรียนเตรียมหนังสือเรียน เตรียมอุปกรณ์การเรียน ไม่ว่าจะเป็นปากกาไฮไลท์ ไม้บรรทัด และปากกาแดงให้พร้อมก่อนเรียนนะครับ สำหรับเรื่องนี้นะครับ ให้นักเรียนเปิดหนังสือไปที่หน้า 164 นะครับ พร้อมนะครับ ลักษณะทางกายภาพของประเทศไทยในแต่ละภูมิภาคนี้มีอิทธิพลต่อการดำเนินชีวิตของมนุษย์ เพราะมนุษย์ใช้ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมต่างๆในการดำรงชีวิตไม่ว่าจะเป็นการประกอบกิจกรรมต่างๆ อย่างเช่น บริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำ ให้นักเรียนขีดเส้นใต้เลยนะครับ บริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำ เราจะมาดูว่าบริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำนี้มีความสำคัญอย่างไรนะครับ บริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำนะครับ เป็นบริเวณที่มีความเหมาะสมในการอยู่อาศัย เนื่องจาก ขีดเส้นใต้เลยนะครับมีความสะดวกในการเดินทาง มีความปลอดภัยจากภัยธรรมชาติ มีความอุดมสมบูรณ์ เหมาะแก่การเพาะปลูก และสามารถใช้เป็นเส้นทางคมนาคมและขนส่งผลผลิต ดังนั้นผู้คนจึงนิยมตั้งถิ่นฐานบ้านเรือนอยู่บริเวณริมแม่น้ำ ให้นักเรียนขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยนะครับ ตามข้อความสีแดงๆไปเลย นักเรียนจะสังเกตได้เลยนะครับว่าบริเวณใดที่มีแม่น้ำไหลผ่านอย่างในรูปทั้งสองรูปนะครับ จะเป็นแหล่งตั้งถิ่นฐานของผู้คนอยู่ค่อนข้างหนาแน่นนะครับ นี่แหละครับคือประโยชน์ของการที่บ้านเรือนอยู่ใกล้กับแม่น้ำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้ในการคมนาคม การเพาะปลูกต่างๆ นี่คือมีความสำคัญมาตั้งแต่ในสมัยอดีตนะครับ ต่อมาครับ ซึ่งลักษณะทางกายภาพของประเทศไทยเนี่ยมีผลต่อกิจกรรมทางเศรษฐกิจและสังคมในด้านต่างๆ ดังนี้ ด้านแรกนะครับในด้านของประชากร ประเทศไทยของเรานะคะในปัจจุบันมีประชากรอยู่ประมาณ 66.4 ล้านคน นี่คือข้อมูลในปีพ.ศ. 2561 นะครับ โดยภูมิภาคที่มีประชากรมากที่สุดในประเทศไทยก็คือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ นักเรียนขีดเส้นใต้ไปเลย นี่คือภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับ นี่คือรูป ที่มีการแรงเงาลงสีด้วยสีแดง นี่คือภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานนะครับ มีพื้นที่กว้างใหญ่ที่สุดเลย ถือว่าเป็นภูมิภาคที่มีจำนวนประชากรมากที่สุด มีจังหวัดถึง 20 จังหวัดนะครับ ต่อมาครับ ส่วนภาคตะวันตกนะครับ นี่คือภาคตะวันตกที่มีการแรงเงาสีแดงนะครับ มีจำนวนประชากรน้อยที่สุดเลย เนื่องจากลักษณะภูมิประเทศส่วนใหญ่เป็นภูเขา ซึ่งเป็นอุปสรรคต่อการตั้งถิ่นฐานและเสี่ยงต่อการเกิดภัยพิบัติ คำว่าภัยพิบัติในเขตของภูเขาสูงเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของดินถล่มบ้างในช่วงของฤดูฝน โคลนสไลด์ต่างๆ ซึ่งก็จะมี ผลกระทบในช่วงของบางฤดูกาลเท่านั้นนะคะ ซึ่งบริเวณประชากรที่นิยมตั้งถิ่นฐานก็คือบริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำให้นักเรียนขีดเส้นใต้เลยนะครับ ซึ่งการที่ผู้คนได้เข้ามาตั้งถิ่นฐานของประชากรในบริเวณนี้ส่งผลให้ อย่างแรกเลยนะครับ ขีดเส้นใต้เลยนะครับ คือมีการปรับเปลี่ยนพื้นที่ป่าไม้และพื้นที่ทำการเกษตรเป็นหมู่บ้านจัดสรร หรือพื้นที่เดิมเคยเป็นที่รองรับน้ำตามธรรมชาติ ก็ถูกแทนที่ด้วยชุมชนเมือง อย่างในรูปที่ครูฟิลได้นำเสนอนะคะจะเห็นได้ว่าเกิดเป็นหมู่บ้านจัดสรรเนี่ยเยอะมากเลย ซึ่งเดิมทีหมู่บ้านอย่างนี้อาจจะเคยเป็นทุ่งนามาก่อนก็ได้นะคะ ซึ่งก็ได้มีการถมที่เพื่อสร้างบ้านเรือนต่างๆ ซึ่งขวางทางน้ำเมื่อเวลาที่น้ำท่วมมาเนี่ยน้ำก็ไม่สามารถระบายได้ จึงเกิดเป็น อย่างในภาพด้านล่างนะครับ คือน้ำท่วมขังบริเวณของชุมชนหมู่บ้านจัดสรรนะครับ นอกจากนี้ยังเกิดในเรื่องของปัญหาสิ่งปฏิกูล น้ำเน่าเหม็น การตื้นเขินของทางเดินน้ำ ทำให้เกิดปัญหาน้ำท่วมตามมานะครับ ต่อมาครับในหน้า 165 ในด้านของเศรษฐกิจบ้าง ลักษณะทางเศรษฐกิจของประเทศไทยนะครับในแต่ละภูมิภาคก็มีความสัมพันธ์กับสภาพแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติทำให้เกิดกิจกรรมทางเศรษฐกิจดังนี้นะครับ อย่างแรกเลยนะครับเกษตรกรรม การเพาะปลูกถือว่าเป็นอาชีพหลักของคนไทยมาตั้งแต่อดีต พืชเศรษฐกิจหลักๆเลยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอ้อยนะครับนี่คืออ้อย ต่อมาครับยางพารานี่คือยางพารานะครับ อย่างที่3ครับคือปาล์มน้ำมันปาล์มน้ำมันนี่คือลักษณะของต้นปาล์มน้ำมันนะครับ อย่างที่4คือข้าวนะครับ และสุดท้ายนะครับก็คือมันสำปะหลังนี่คือ พืชเศรษฐกิจของประเทศไทยนะครับซึ่งถือว่าเป็นอาชีพหลัก ของคนไทยมาตั้งแต่อดีตนะครับซึ่งเราก็มีการส่งออกพืชเศรษฐกิจนี้ไปยังกลุ่มประเทศต่างๆด้วยนะครับ ต่อมาครับการเลี้ยงสัตว์ เดิมคนไทยนิยมเลี้ยงสัตว์ไว้เพื่อใช้งานและบริโภคในครัวเรือนแต่ในปัจจุบันมีการเลี้ยงสัตว์เพื่ออุตสาหกรรมอาหารและการค้ามากขึ้น และเนื้อสัตว์ที่สำคัญก็อยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเรารวมทั้งภาคกลางด้วยนะครับ เนื่องจากว่าบริเวณพื้นที่ของภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้นมีทุ่งหญ้ากว้างใหญ่มีที่ราบที่สำคัญที่เหมาะแก่การเลี้ยงสัตว์โดยสัตว์เลี้ยงที่สำคัญอย่างเช่น โคนมนะครับนี่คือตัวของโคนม เมื่อพูดถึงฟาร์มนมเนี่ยครูฟิวก็นึกถึงเลยอย่างเช่นที่ฟาร์มโชคชัยที่สระบุรีที่โคราชปากช่องใช่ไหมคะซึ่งเป็นแหล่งที่มีการผลิต น้ำนมดิบ ที่ใหญ่ที่สุดอีกแห่งหนึ่งของประเทศไทยนะคะอย่างเช่นบริษัทของนมไทยเดนมาร์กหรือทางราชบุรีนะครับก็จะมีแบรนด์ของนมหนองโพนะครับ ซึ่งเขาก็เลี้ยงพวกโคนมเนี่ยครับไว้รีดนมเพื่อผลิตนมต่างๆนะครับ นอกจากโคนมแล้วก็ยังมีโคเนื้อนี่คือโคเนื้อนะคะ ต่อมาครับคือสุกรหรือหมูนั่นเองน่ารักมากเลย รวมทั้งเป็ดและไก่นะครับนี่คือสัตว์เลี้ยงที่ใช้ในส่วนของภาคอุตสาหกรรมอาหารและการค้านะคะที่เป็นที่ยอดนิยมนะครับ ต่อมาครับการทำประมงในประเทศไทยเราแบ่งการทำประมงออกเป็น3ประเภทนะครับได้แก่การทำประมงน้ำจืด อย่างภาคอีสานของเราเนี่ยครับไม่มี พื้นที่ใดที่ติดกับทะเลดังนั้นน้ำจืดจึงเป็นแหล่งที่จัดสัตว์น้ำสำคัญนะครับโดยในจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยเราก็มีแหล่งที่ทำประมงน้ำจืดที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพื้นที่ติดกับแม่น้ำมูลนะครับ ในฝั่งของอำเภอสตึก อำเภอพุทธไทยสงฆ์นะครับถือว่าเป็นแม่น้ำสายสำคัญที่ประชาชนทำประมงน้ำจืดนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีการทำประมงน้ำเค็ม อันนี้พูดถึงพื้นที่ในภาคตะวันออกและภาคใต้นะครับ ที่มีพื้นที่ติดทั้งทะเลอ่าวไทยและอันดามัน การทำประมงน้ำกร่อยนะคะ คือบริเวณที่ น้ำจืดกับน้ำทะเลได้มาเจอกันนะคะ รวมทั้งการทำประมงชายฝั่งนี่คือการทำประมงในพื้นที่ทะเลนะครับ ต่อมาครับ อย่างที่สองคืออุตสาหกรรมครับ ถือว่าเป็นกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่สำคัญของประเทศไทยของเราก็ว่าได้นะครับ โดยมีการแปรรูปหรือผลิตสิ่งของตามวัตถุดิบและทรัพยากรนักเรียนขีดเส้นใต้ไปเลยนะครับ อย่างเช่น อุตสาหกรรมยานยนต์ อย่างในภาพนี้นะครับ อย่างประเทศไทยของเรานะครับ ก็เป็นแหล่งที่มีการผลิต ชิ้นส่วนรถยนต์ ประกอบรถยนต์ของบริษัทต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบริษัท Honda บริษัทของ Toyota นะครับ มีการส่งออกชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยไปประกอบยังประเทศต่างๆด้วยนะครับ นอกเหนือจากอุตสาหกรรมยานยนต์แล้วยังมีอุตสาหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ อุตสาหกรรมยาง อุตสาหกรรมอัญมณีและเครื่องประดับ รวมทั้งอุตสาหกรรมอาหารนะครับ อย่างในภาพนี้นะครับ นี่คือรูปแบบของกิจกรรมในทางด้านอุตสาหกรรมนะครับ อย่างที่3นะครับ พาณิชยกรรม ขีดเส้นใต้เลยนะครับ เป็นการค้าหรือแลกเปลี่ยนสินค้าในประเทศและระหว่างประเทศ เป็นรายได้หลักที่เข้าสู่ประเทศของเรา โดยมีสินค้าส่งออกสำคัญเช่น ขีดเส้นใต้เลยนะครับ รถยนต์และอุปกรณ์รถยนต์ คอมพิวเตอร์ และอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ อัญมณี ผลิตภัณฑ์ยาง และเม็ดพลาสติก ถือว่าเป็นสินค้าส่งออกสำคัญของประเทศไทยของเรานะคะ ซึ่งเราก็มีตลาดสินค้าที่สำคัญในภูมิภาคนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มของประเทศอาเซียนนะคะ รวมทั้งตลาดต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกา จีน ญี่ปุ่น เกาหลีนะคะ รวมถึงประเทศต่างๆด้วยนะคะ ที่คุณครูฟิลไม่ได้เอ่ยถึงนะคะ ต่อมาครับในเรื่องของการท่องเที่ยวและบริการ การท่องเที่ยวนะครับถือว่าเป็นรายได้ที่สำคัญที่สร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจให้กับประเทศของเรานะครับถือว่าเป็นรายได้ลำดับที่1เลยก็ว่าได้นะครับในส่วนของรายได้ที่เข้าสู่ประเทศไทยของเรา เนื่องจากว่าประเทศไทยของเรานั้นมีความสวยงามในเรื่องของธรรมชาติ ดังนั้นรูปแบบการท่องเที่ยวของไทยจึงมีหลายรูปแบบด้วยเช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นนะคะ อย่างแรกเลยคือการท่องเที่ยวเชิงนันทนาการถือว่าเป็นการท่องเที่ยวเพื่อความสนุกสนาน อย่างที่คุณครูฟิลได้ยกตัวอย่างนะคะ อันนี้คือภาพกิจกรรมที่คุณครูฟิลได้ไป ท่องเที่ยวเชิงนันทนาการที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ กินปูดูเหยี่ยวนะครับ ซึ่งก็เป็นทริปเลี้ยงส่งคุณครูพันนีนะครับจะเห็นได้ว่า เป็นทริปที่มีแต่ความสนุกสนานมีเครื่องเล่นต่างๆ ที่สร้างความบันเทิงให้กับนักท่องเที่ยวนะคะ อย่างที่สองนะครับคือการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพเพื่อบำบัดฟื้นฟูส่งเสริมสุขภาพนะครับครูฟิลยกตัวอย่างในเรื่องของการนวดแผนไทยหรือไทยมัสซาจนะคะซึ่งถือว่าเป็น ศิลปวัฒนธรรมที่ มีชื่อเสียงของประเทศไทยก็ว่าได้นะครับซึ่งชาวต่างชาติเนี่ยนิยมมานวดในเรื่องของการนวดแผนไทยของเราเป็นอย่างมากนะคะก็คือว่าเป็นการนวดเพื่อผ่อนคลาย ทางร่างกายของเรานะครับ ต่อมาครับ อย่างที่สามนะครับคือการท่องเที่ยวเชิงธุรกิจเพื่ออบรม ประชุม จัดนิทรรศการ งานแสดงสินค้าต่างๆนะครับ ซึ่งครูฟิลนี้ได้ยกตัวอย่างในเรื่องของการจัดแสดงสินค้าตามนิทรรศการต่างๆ อย่างเช่น ไทยมิวเซียมนะครับ หรือศาลาไทยนะครับ ซึ่งเราได้มีการจัดแสดงเกี่ยวกับศิลปวัฒนธรรมของประเทศไทยให้ต่างชาติได้รู้จัก และอยากที่จะเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยนะคะ รวมทั้งการจัดแสดงสินค้าโอท็อปสินค้าที่มีชื่อเสียงต่างๆนะคะถือว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ รวมทั้งส่งเสริมผลิตภัณฑ์ในชุมชนของเรานะคะ ต่อมาครับอย่างที่4นะครับคือการท่องเที่ยวเชิงนิเวศนะครับอย่าลืมขีดเส้นใต้ด้วยนะคะ เป็นการท่องเที่ยวที่คำนึงถึงสภาพแวดล้อมและธรรมชาติโดยอาศัยความรู้ในด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม อันนี้คุณครูฟิวยกตัวอย่างตัวเองเลยครับที่ได้ไปเที่ยว ยังสถานที่ที่อยู่ในภาคอีสานของเราอ่านครูฟิลให้นักเรียนลองทายดูสิครับว่าคุณครูฟิลไปเที่ยวที่ไหน นักเรียนจะเห็นได้ว่ามีแม่น้ำด้วย มีภูเขามีหน้าผาด้วยซึ่งครูฟิลบอกเลยว่า มันสวยมัน Amazing และ Unseen มากซึ่งอยู่ไม่ไกลจากจังหวัดบุรีรัมย์ของเรานี่เอง อยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ที่นี่ก็คืออุทยานแห่งชาติผาแต้มอยู่ที่อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่มีความสำคัญ ในเชิงของ ทรัพยากรธรรมชาติรวมทั้ง ประวัติศาสตร์ด้วยนะครับซึ่งที่นี่ นอกเหนือจากความสวยงามในเรื่องของทรัพยากรทางธรรมชาติแล้วนะคะ ยังมีภาพเขียนสีของมนุษย์ในยุคก่อนประวัติศาสตร์ด้วยนะคะซึ่งที่นี่นอกเหนือจากการมาเยี่ยมชมดูภาพเขียนสีแล้ว นักท่องเที่ยวนิยมมาดู พระอาทิตย์ขึ้นแห่งแรกของประเทศไทย ซึ่งอยู่บริเวณของ ผาชนะใดในเขตของอุทยานแห่งชาติผาแต้มนะคะ จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งครูฟิลได้ยกตัวอย่างในเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงนิเวศให้กับผู้เรียนได้ดูนะคะ สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะเนื่องจากว่าเราเนี่ยเจอกันมาครั้งที่3แล้วครูฟิลก็อยากให้นักเรียนเนี่ยได้มีกิจกรรมได้ร่วมทำนะคะคือให้นักเรียนเลือกสถานที่ท่องเที่ยวที่นักเรียนอยากไปคนละ1สถานที่นะคะดังรายละเอียดดังนี้ อย่างแรกเลยคือ1เลยชื่อสถานที่ 2ตั้งอยู่ที่จังหวัดใดอยู่ในภาคใดนี่คือนักเรียนสามารถสืบค้นข้อมูลได้จากอินเทอร์เน็ตนะคะ3คือเขียนความประทับใจหรือสาเหตุที่เราอยากไปว่าทำไมเราถึงเลือกที่จะไปที่นี่นะครับโดยนักเรียนทำใส่กระดาษ A4 นะครับพร้อมกับวาดรูประบายสีตกแต่งให้สวยงามแล้วส่งผลงานในไลน์กลุ่มวิชาสังคมของครูฟิลนะครับ มาดูตัวอย่างของรุ่นพี่นะครับที่ได้มีการจัดทำเมื่อปีการศึกษาที่แล้วนะครับอย่างเช่นของคนนี้คืออยากไปที่เกาะเต่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีซึ่งตั้งอยู่ที่ภาคใต้ อันนี้คือเขาเขียนสิ่งที่น่าสนใจหรือความน่าสนใจของที่นี่ว่าทำไมเขาถึงอยากไปนะครับ อันนี้คืออยากไปที่วัดสะศรี อยู่ที่จังหวัดสุโขทัยในภาคกลางนะคะ สีสันสวยงามเลย ต่อมาครับปราสาทหินพนมรุ้งจังหวัดบุรีรัมย์ของเราอยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ต่อมาครับสวนนกจังหวัดบุรีรัมย์มีนกกระยาง สวนนกบุรีรัมย์ นี่คือตัวอย่างของผลงานของรุ่นพี่ที่ได้มีการจัดทำมาแล้วนะคะดังนั้นคุณครูฟิลให้โอกาสเปิดโอกาสให้นักเรียนได้คิดสถานที่ต่างๆตามที่ตัวเองสนใจได้อย่างอิสระรวมทั้งเขียนข้อมูลมาให้ครบถ้วนนะคะคนไหนทำผลงานเสร็จแล้วให้ส่งมาที่กลุ่มไลน์รายวิชาสังคมศึกษานะคะ สุดท้ายนี้ถ้านักเรียนคนไหนมีประเด็นที่อยากสอบถามหรือสนใจสามารถพิมพ์ข้อความได้ที่กล่องแสดงความคิดเห็นในช่อง YouTube ของครูฟิลหรือในกลุ่มไลน์วิชาสังคมในแต่ละห้องนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูฟิลก็ขอจบการเรียนการสอนออนไลน์แต่เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ